ขอให้รวยในชาตินี้
ขออนุภาพบุญบารมี
ให้รวยในชาตินี้
รัศมีกำลังฤทธิ์
ให้รวยในชาตินี้
อำนาจสิทธิเฉียบขาด
ให้รวยในชาตินี้
ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์
ให้รวยในชาตินี้ ให้รวยในชาตินี้
นับอสงไขยพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน
ให้รวยในชา
บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชพระหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์ขนกยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่7ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจงไปรู้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ก็ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย